เอ้าเขาจะโซ่เหยื่อ
ครับมื้อนี้เหมือนเดิมครับ
มันเห็นแล้ว
หาสิเบ็ดคือเก่า ตีปลาคอครับมื้อนี้
ทั้งนั้น
ข้างทาง
เอาทั้งนั้นทั้งนั้น
ผู้หมุนยังไง
ยังบ่ได้เห็น
เยอะ
โตเลยมื้อนี้
นี่ยังนี่หมุนเยอะแน่นี่
โอ้ เหยื่อเป็นน้ำลามนะครับเหยื่อหลายครับปลาบ่มี โหดครับโหดครับแถวนี่เส้นนี่โหดมากครับหมาครับโหด <laughs> ปลาบ่มีเลย คนกระไร จักมาแต่ไซแน่แต่ทีมงานเจะคล้าของกระไรไม่แห้งนะครับ ไปครับลุยลุยหาตัวต่อไปครับ เริ่มอาการถอดแท้แล้วครับ มีปลา เงียบกริบไปใส่กระไรคือมันปวดแขนนะครับ
มาครับมาครับ
แรงอีนี่นะฮ้อนแดดเลยจ้ะนี่ จัดมานะครับหนึ่งครับ จัดมาครับแต้มหนึ่งตีแบบประตูลงจากรถเลย กัดอีกอยู่กัดอีกอยู่กัดอีกอยู่ เอา
แต้มแรกของวัน แก้วปลาวัดด้วยครับปลาวัด ของเทเต็มวัดเลยครับ ปลาวัดของเท
จัดมาอีกครับแต้มหนึ่ง รอบบ่าย ขุดข้างขุนเข้ากับซีเบียสขึ้นกันแต่ชั่วโมง โอ้คนซีเบียสได้ครับมื้อนี้ ปลาเกิดอืด อ่อนครับอ่อนอ่อนแห้ง รุดเปอร์เซ็นต์
ดีนั่นดีเอาแล้ว ถืออยู่บ่ บ่ถือ เอาแล้วเอาไงเอ้ยลอยมาเลย นี่ นี่ เห็นแล้ว
เต็มปากครับ
ไม้เดียว
ไม้เดียว
โดนเลยแจ๋ว
บ่เห็นนะ สู้หมอก็จะบ่เห็น นะครับตั้งแต่เช้ามา บ่ได้ถ่ายกล้องครับบ่ได้เปิดกล้อง สามจะเห็นตัวจนว่าสิบ่ายสองนะครับ แต้มแรกของมื้อนี้ ยกตัวซับถ่ายน้ำกับท่าน
มาเลยครับพี่น้อง
ตัวใหญ่กว่ากูอีกเว้ย
แดงจื้อครึ่งเลยจับแนวได้เหรอดิ
เอ้ย
เต็มปากครับ สุดยอด
ใส่สวยใส่สวยครับใส่คำครับ
โอ้ เบิดมือ
เบิดมือเขาจะได้จักโมงกันอยู่นี่โอ้บ่ายสองจะบ่ายสามน่ะ
อะไข่ก๋วยเตี๋ยวอยู่
ใครกูมาได้อยู่ ได้แล้วครับแต้มที่สอง กบยางพี่บูลครับสีแดงเหมือนเดิม ไม่ได้ตั้งกล้องครับแดดมันห่อนแห้งกล้องมันตัดครับ นี่ครับแต้มที่สองของมือนี้ ไปครับ
สวัสดีครับวันนี้ จบคลิปซ้ำนี้แล้วครับผม
<laughs> จบแล้วครับ ปลากับค่อยได้เลย
วัดมือวัดเว้นครับ
ตัวละตัวสองตัว
เมื่อนี้เมียตีนะครับ จอมยุทธ ปลาอะไร
ย่าง ตีโรด
ออกลูก
กูเห็นปุดๆได้บ่
ดี
น้องเดียวครับ ทักยังเป็นแดนหมุนๆกันอยู่บัดนี้
ตัวเดียวกันนี่นะอยากกินสีแดงกับเหลืองตัว
พี่ของเราตำกันได้
น้องเดียวครับ
ไม้นี้ทีเด็ดครับ
ไม้สุดท้ายครับ
มัดปัญญา
จะกลับบ้านนะครับ
มัดปัญญาหาปลาแล้วครับ
วันนี้บ่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ บ่เบิกเลยฝุ่นตั้งฝุ่น อีกสองนาง นั่งเฮ็ดหยังบูอยู่ฝุ่น โอ้
ปลาลาย
ขี่คุยขนาด สายจู่โจมครับสายจู่โจม กอหูไปทางหลังซะ
ตัวมึงกับเบิ้งกูเนี้ย
สายจู่โจม จอบจอบจอบ
เขาสีหัวอยู่ทั้งหมด
ปลาบ่กินก็เฮ็ดไปทุกที่ทั่วแดนแล้วบัดนี้
เอาครับ
นอนตีนั่งตี
เอาอย่างนี้มา ถึงจุดสิ้นสุด
สบายกว่านี้มีเลยครับผม
เฮ้ยกัดอีนี่มึงเบิ่งกี่ด่า
งัดแล้วครับงัดแล้วงัดแล้ว
โปวดอยู่อ่ะ
งัดแล้วงัดแล้ว
ยังก็นั่งเป็นโดนตั้งนานครับ
เบิ่งกี่ด่า
เอาอีกล่ะ
งัดแล้วใส่งามเลย
โอ้ยยังนะ
โอ้โห อยากหัวตี
มันก็ว่าน้องมันโอ้ยมันตีวุ่นเลยก็เดียว
โอ้
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เป็นจังไงล่ะความรู้สึกเป็นจังไงความรู้สึก
อยู่มันอยู่น้องวุ่นน่ะนะ
เป็นจังไงความรู้สึกนั่งตั้งโดนตั้งนานถามความรู้สึกเบิ่งแน่
คิดได้ไอ้เขา
ตีพาสองใหม่มันบอกเอาของไหว กำลังจะพากันกลับครับ
จำนี่แล้วมันหันกัน
ใส่งามเลยเลยนี่
เอ้ยมันเป็นน้องบุกเกินดีๆด้วยน้อง ไม่ได้นั่งตีกันเหงาเต้นเหงาใส่ใหม่แล้วบ๊อบตัวทำกันนี่นะ
กูยังว่าอยู่มันไหลของมึงยังวะ
รุ่นเดียวกันนี่นะ
ครับมื้อนี้ก็สิจบแค่นี้นะครับบ่ประสบความสำเร็จเท่าใด ปลาก็บ่ค่อยได้ได้ผู้ละตัวสองตัว แต้มรวมได้เท่าใด
38
ประมาณ17 18ตัว
17ตัว18ตัวนี่แหละ มาหันเข้านางตีเด่นกันอยู่ในน้องนี่ มันน่าเตือนมาดอกเดียวเลย จักใหม่ตีจักเทื่อมาหันนั่น
จักเทื่อ
สองสามเทื่อเรียบร้อยเลย โอ้ย ครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ อาทิตย์หน้า
ไปอยู่อยู่หัน
จะไป ไสดีอาทิตย์หน้ายังบ่ฮู้อยู่ เตรียมตัวครับ เดินทางกลับ มื้อนี้บ่ค่อยมีช็อตได้เห็นเท่าใด
บอลเรียกว่าสองวันเรียกว่าสอง
บ่มีเลยแหละแถบบ่มีเลย